อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้แต่เช้าเลยนะคะย่าขอสวัสดีกับลูกศิษย์พลังกายที่เพื่อสุขภาพทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันหก สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ ย่าก็ได้นัดแนะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะพยายามถนอมสุขภาพ เพื่อจะส่งข่าวถึงลูกศิษย์ทุกคน เอ่อ ที่ก้าวหน้าจะได้ก้าวหน้าในทางรักษาในทางดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ฟอกเลือดเป็นแล้วเนี่ยค่ะ อย่าละเลย ยิ่งรักษามากๆ หนูยิ่งแข็งแรงเหมือนย่านะคะ ความจริงแล้ว ไอ้การที่มีอายุยืนเนี่ยหาใช่เป็นของดีไม่ เพราะย่ายังใช้กรรมไม่หมด ก็เลยยังไม่ไปนะคะ ก็ใช้กรรมหมดแล้ว เผื่อยังไงได้ปฏิบัติให้ดี มันก็เหลือที่จะไม่ต้องมาเกิดอีก เหลือ เอ่อ พยายามที่จะทำตามคำสอนของพุทธองค์ ซึ่งเป็นธรรมชาติเหลือเกินค่ะ ที่พุทธเจ้าบอกว่านิพพานไม่ยากเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติตามไม่ทำบาป ทำแต่กุศลจิตก็ผ่องแผ้ว เราก็สามารถที่จะตัดภพตัดชาติได้ ดังนั้นไอ้กรรมนี่เราหนีไม่พ้นนะคะ ย่าก็พยายามที่จะช่วยลูกศิษย์ วิชาของเราฉุกเฉินดีที่สุดค่ะ ฉุกเฉินดีที่สุดนะคะ อย่างที่ย่าขาหักย่าก็จับเองต่อได้ ไม่ต้องไปผ่าตัด ไม่ต้องลำบากจนถึงแก่ ถ้าแก่อายุยืนป่านนี้ ถ้าตอนนั้นไปผ่าตัดเขาใส่เหล็กตามอะไร ตอนนี้คิดว่านรกบนดินมีจริงเลยนะคะ ที่จะต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะว่ามันมีของแปลกปลอมคือเหล็ก หรืออะไรก็ไม่ทราบที่เขาดาม เขาจะต้องใส่เหล็กใส่อะไรเนี่ย ย่าคิดว่ากรรมย่ายังน้อยอยู่ ก็ยังค่อยยังชั่วที่มันต่อติดได้ หัวแตกย่าก็มาเย็บ เพราะว่ามัน มันหยุด มันสามารถหยุดเลือดได้ แต่ผลของมันก็ทำให้ตาปิดนะคะ ตาปิดนี่ก็กำลังพยายามจับข้างสองข้างปิดสองข้างเลยนะคะ เข้าใจว่า เอ่อ เลือดที่มันออกมาข้างนอกที่มันพลักๆออกมาเราจับจุดได้ แต่ภายในก็คงจะมีบ้าง มันก็เลยทำให้ประสาทหนังตาหย่อนแล้วก็ตกลงมาทั้งสองข้าง ก็ใช้พยายามพยายามพลังใช้พลังเนี่ยค่ะ จับจนข้างขวาเปิดขึ้นแล้ว แต่ข้างซ้ายก็เปิดนิดๆนะคะ แล้วก็ไม่อะ เขาจะบอกให้เอาไปเย็บย่าไม่เอาค่ะ ก็ทนไป อายุป่านนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปทำทำไมนะคะ เอ่อ ไอ้การที่เราจะดูแลตัวเองเอาตามสังขารเนี่ยค่ะ เอ่อพออยู่ได้พอเดินได้มีคนเกาะก็ไปไหนๆได้แต่ว่าเราก็ไม่ทรมานตัวเองเกินไปนะคะ วันนี้ก็จะบอกข่าวดีว่าที่วัดสุทธิวรารามนะคะหลวงพ่อเจ้าอาวาสกับท่านมหาพร้อมพงษ์ ท่านก็ให้อนุญาตให้เราไปใช้ใหม่คือเคยทำมานานแล้วนะคะ ก็พอดีวันที่สาม สี่ ห้าเนี่ยค่ะก็จะได้จัดที่ วัดสุทธิวราราม ก็คนที่ยังไม่ทราบหรืออยากจะเรียนเสาร์อาทิตย์จันทร์ วันจันทร์ก็เผอิญรู้สึกจะหยุดหรือยังไงเนี่ยค่ะหยุดชดเชยหยุดมากเหลือเกินนะคะ ก็ให้สมัครได้นะคะคุณสมบัติรูปขำดีค่ะ ท่านมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สาม สอง สี่ หกค่ะ อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สาม สอง สี่ หกโทรไปได้สมัครเลยนะคะแล้วก็ที่วัดสุทธิก็มีอาหารการกินเยอะแยะเราสอนสามวันคุณต้องอยู่ทั้งวันนะคะ อยู่ทั้งวันถ้าว่าใครอยู่ไกลข้างๆหลังก็มีโรงแรมซึ่งคืนหนึ่งก็ประมาณ เห็นว่า มีมีโรงแรมอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะอาจจะให้ เอ่อแอดมินเขาออกอากาศว่า มีโรงแรมชื่ออะไรที่มันไม่แพงนัก ก็ค้างสักสามคืนนะคะแล้วก็แถวนั้นข้างหลังตอนกลางวันก็ออกไปทานข้าวแถวนั้นเยอะแยะตอนเช้าข้างวัดก็มีโจ๊กมี อะไรต่ออะไรอะค่ะอาหารการกินแถวนั้นสมบูรณ์นะคะแล้วก็ย่าเชื่อค่ะเรื่องบุญบารมี บางคนใกล้ชิดย่ามากๆทีเดียวแต่เขาไม่สนใจ เรื่องของบุญบารมีนี่อยู่ที่คนนะคะ ข้างบ้านหรืออะไรต่ออะไรเขาก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นเรื่องบารมีหรือบุญเนี่ยค่ะถ้าไม่สั่งสมไว้ คุณก็จะรู้เลยว่าจะไม่เจอของดีจะไม่ประสบความสำเร็จทานเป็นบาทเบื้องแรก นะคะศีลก็ตามมา แล้วก็ยังจะมี บารมีต่างๆที่คุณสามารถอธิษฐานจิตว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขันติก็ได้ วิริยะก็ได้ นะคะสร้างบารมีไว้ถ้าไปเนี่ยค่ะย่าขอร้องนะคะเสียสละให้ตัวตัวเองสักครั้งหนึ่ง มาเรียนแล้วทุกบ้าน ก็จะมีแพทย์ทางเลือกค่ะแพทย์ทางเลือกย่าได้ทำเป็นตัวอย่างเยอะแยะคนที่หายก็เยอะแยะ แล้วก็กรุณาเตรียมพร้อมที่จะไปรับความรู้ อย่า ไปเอาโทรศัพท์ไปเล่นนะคะเรา เออไม่อนุญาต ไม่เล่นไลน์ไม่อะไรสามวันเนี่ยเสียสละให้กับตัวเองสักนิดเถอะคุณก็จะได้วิชาติดตัวไปจนตาย ย่าอยู่เย็นเป็นสุขมาเนี่ยไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นโรคเรื้อรังแต่เป็นโรคกรรม ซึ่งหมอรักษาไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องกรรมนี่นะคะ ก็จะต้องใช้กรรมไป เพราะว่าเรื่องของกรรมนี่หนีไม่พ้น อาการอายุยืนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลย คือกรรมมันยังไม่หมด เพราะฉะนั้นพ่อยาเป็นอะไรไป ลูกศิษย์อย่าไม่ต้องไว้ทุกข์ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะคะ ร้องเอ่อร้องชัยโยเลย ว่าท่านหมดกรรมแล้ว ท่านท่านไปเกิดใหม่แล้ว จะเกิดเป็นอะไรก็สุดแต่กรรมของย่านะคะ แต่เรื่องนิพพานก็พยายามที่จะไขว่คว้าที่จะทำอยู่ตลอดเวลาจากนี้ไปนะคะ คุณก็จะได้ฟัง ซึ่งย่าได้อัดไว้สัมภาษณ์กับผู้ที่ เอ่อมาเรียนแล้วหายนะคะ ก็เชิญระดับตับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ